สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ มาแหล่งอาหารหนูครับ หญ้าครับอาหารเสริม นี่ครับ โอ้โดนฝนใหม่ แตกเลยครับข้างคลอง นี่ครับ หญ้าเนเปียนะกำลังแตกเลย นู่นยาวไปถึงจนนู่นเลยครับ เราก็มาเอาให้ อาทิตย์ละครั้ง นี่ครับผมจะไป กอง สองกองสามกอง เดี๋ยวตัดอีกสักแป๊บ แล้วก็เราก็จะเอาต้นอย่างเงี้ยครับไปบ้าน เราเอาไปสับเป็นท่อนให้ ให้หนูเขากินครับ ให้หนูเขาฝนฟันเนาะ เราอ่อนไปเขาก็กินง่ายเกินครับ เดี๋ยวฟันเคี้ยวจะยาวแล้วก็จะกินอาหารไม่ได้เลย นะครับ อย่า แหล่งอาหารหนู พี่ๆท่านใดที่เลี้ยงหญ้าเนเปีย เหมือนผมบ้างครับ เข้ามาคอมเมนต์เป็นวิทยาทานหน่อย ต้องให้มันยังไงให้มันกี่วัน นะครับ บรรยากาศตอนสายๆ เก้าโมง แล้วก็มาตัดหญ้าให้หนูกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเก็บ ผมกะว่าน่าจะเต็มพอดีครับ หนูเรา ชอบมากเงี้ย นี่กองนึง เต็มพอดีครับเต็มเลย มีนี่กองนึงแล้วก็นู่นกองนึงครับ เดี๋ยวผมเก็บ ทำการเก็บก่อน นี่ครับสำหรับ หญ้าก็เป็นอาหารเสริมให้หนูนะ พอตัดแล้วก็ถ้าถ้าตัดไปเป็นต้นอย่างนี้ผมก็จะไม่สับละแต่ถ้าเป็นต้นสูงอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยต้องไปสับเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนให้มัน ให้หนูมันได้ กัดเล่นเนาะ ตอนกลางคืนให้ส่วนมากผมจะให้อาหารตอนเย็นนะหญ้าถ้าเป็นหญ้าเพราะว่าตอนกลางคืนเขาจะใช้เวลากินตอนเช้ามาดูนี่เอี่ยมบ่อครับแต่ถ้าให้ตอนกลางวันแล้ว ตอนเช้าตอนเย็นมาดูนี่ก็ยังเหมือนเดิมครับเขาไม่ค่อยกิน แปลกเหมือนกันครับผม จากที่ผมสังเกตนะ จากที่ผมเลี้ยงมาได้สักพักแล้วก็สังเกตอาการการกินของหนูนะ ครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตตัดหญ้าอีกสักแป๊บหนึ่งครับนี่ครับ อาวุธ <laughs> ก็จะเป็นมีด ฟันเอาครับ เขาก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ท็อปลัดแคร์ไว้หน่อยนะครับ พี่ๆท่านใดที่มีความรู้ทางด้านการเลี้ยงหนูก็มาคอมเมนต์ แนะนำคอมเมนต์บอกได้ใน ในนี้ได้เลยนะครับผมก็จะได้นำมาปรับปรุงเป็นวิทยาทานครับกับท่านที่มารับชมครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายให้ดูใหม่ครับสวัสดีครับ